สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อ้ออยู่ที่บ้านสวนค่ะ เอ่อ ก็อยู่ที่พังงานะคะเพื่อนๆ เอ่อ จะพาเพื่อนๆมาดู เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ถนน เนี้ยนะคะ มันก็จะเป็นถนน เอ่อ แบ่งพื้นที่ ที่ก็จะมีสวนฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆ นะคะ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ มา ดูกัน นะคะ ชวนมาดูบ้านสวน สวนตะไคร้ เอ่อ ที่นี่ก็จะปลูก เยอะอยู่พอสมควรค่ะเพื่อนๆ เนื้อที่สองฝั่งนี้ก็พอสมควร ส่วนใหญ่แล้วพ่อก็จะปลูกแบบผสมผสาน เรียกว่าปลูกแบบปะฉะดะค่ะเพื่อนๆนะคะ ปลูกแบบปะฉะดะ ต้นมุดม่วง ไม่ใช่ ไม่ใช่มะม่วง ต้นมะมุด มีลูก อู้นั่นน่ะลูกมันอยู่ข้างบน เพื่อนๆ ต้นมะมุด กระท้อน มะเฟือง ลองกอง เงาะ ทุเรียน มะพร้าว ส้มโอ เพื่อนเห็นกันบ้างปะ <laughs> แต่ไล่นะ ไล่ ไล่จากสายตาที่ ที่อ้อมองเห็น นี่ก็จะเป็นบ้านสวน ไม่มีใครอยู่ เอาไว้แบบว่า เวลามาก็มาปรับปรุงอยู่ได้ ก็คือ อ้อจะเดินทางไประยอง ก็เลยจะมาดูมะมุดม่วง เอาไปฝาก สวนรกหน่อยนะ เพราะว่า อยู่กันสองแก่นู่น คุณแฟน กำลังเก็บลูกมุดม่วง อยู่ในร่องสวน นะคะ เพื่อนๆ อยู่ในร่องสวน อุ้ย มันร่วงตรึมเลย แตก ร่วงลงมาแล้วมันก็แตก เอ้ย ร่วงลงมาแล้วมันก็แตก ไอ้ที่แตกๆนี่เดี๋ยวเอาไปเพาะให้แม่ ให้แม่เอาไปเพาะ เพาะเดี๋ยวเพาะเสร็จก็ส่งร้านต้นไม้ ร้านต้นไม้เขา ก็ส่งร้านต้นไม้ ต้นเบบีต้นละห้าสิบบาท เอ่อ นะคะ ก็จะมีมะม่วง ขนุน รกมากเลยสวน แต่นี่ก็คือหลังจากฝนมันไม่ตกก็ดีขึ้นมาก มะเฟืองหวาน นะคะ มะเฟืองหวาน มะพร้าว นู่นนะ ใช่ ไผ่ ปกติยุงจะเยอะนะ เนี่ย มะเฟืองพ่อนี่ร่วง ระนาวเต็มพื้นอยู่ ว่างก่อนมีเวลาก่อนมาชำต้นขายได้ ช่วงนี้ฝนไม่ตก ปกติถ้าฝนตกก็จะมีน้ำไหล อ่อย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  จากมุมเนี้ย อ่อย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  ลงไปตรงนู้น นะคะ อืม สวนนี่ รกมาก เนื่องจากว่า พ่ออายุเจ็ดสิบ แม่ พ่อเจ็ดห้า แม่ก็เกือบเจ็ดสิบ เนี่ย ไม่มีใคร ถางนะคะ ถ้ามีใครถาง ถางปลูกผักได้ก็จะดี เนี่ยต้นหมาก หมากต้นนี้อายุเป็นยี่สิบปีแล้วค่ะ สูงชะลูดเลย นี่ นู่นน่ะ สูงชะลูดขึ้นนู่นเลย เวลามันร่วงลงมาอ้อก็จะเก็บลูกมันมาเพาะเรียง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 กันเอาไว้ เพาะเสร็จก็ ขายต้นละสิบบาท เอ่อ กระท้อนอยู่ด้านใน แต่กระท้อนนี่บอกไว้ก่อนเลยว่า ร่วงเต็มพื้นละนาว คงจะเก็บมาทำน้ำหมักชีวภาพในอนาคต อืม จะเห็นว่าพ่อเขาปลูกปะฉะดะแค่ไหนก็คือว่า มะเฟือง อยู่ กระท้อนมุมนี้มีต้น กระท้อนมุมนู้นมีอยู่ต้น ปลูกปะฉะดะ เอ่อ ฝั่งโน้นมีขนุน เอ้ย มี อะไรเขาเรียกว่า มังคุด ต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ต้นหนึ่งอยู่ฟากโน้น มังคุด เงาะ ก็อยู่กันละคนละฟาก ทุเรียน ทุเรียนอยู่นี่มีประมาณห้า ห้าหกต้นไม่เยอะ มี ก้านยาวต้นหนึ่ง หมอนทองต้นหนึ่ง ชะนีต้นหนึ่ง มีสาลิกาอยู่บ้านฝั่งโน้นอีกต้นหนึ่ง เนี่ย ดูกระท้อนร่วง โอ้ย เนี่ย คนแก่ไม่มีเวลามาดูแล ไม่มีใครมาห่อ ปล่อยกระท้อนร่วง ชมพู่ก็ร่วงทิ้ง ไม่รู้ทำอะไร คืออ้อมาอยู่นี่อ้อก็แบบว่า เนี่ย จะเก็บทำน้ำหมักชีวภาพให้หมดเลย แต่ช่วงนี้ยังไม่มีเวลา นะคะ เนี่ย กระท้อน เคยกินแล้วรสหวานมาก แล้วจะบอกกระท้อนเนี่ยไม่ธรรมดา ไผ่ <laughs> ก็เที่ยวชม พาเที่ยวชมนะคะ ที่ ที่ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็น จะเป็นแบบว่าปลูกปะฉะดะ เป็นสวนผสมปะฉะดะ นะคะ ส่วนที่ฝั่งนู้นจะปลูกเป็น ปาล์ม ลงปาล์มซะส่วนใหญ่ ยุงเยอะ อืม เนาะ นั่นแหละ พามาชมแค่นี้ก่อน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับระยองนะคะ กลับมาอีกทีนึงก็อาจจะหลายเดือนหน่อย เพราะว่ามีงานรับเหมา ก่อสร้างอยู่ที่บางบัวทอง ลูกค้าติดต่อมาให้ทำบ้านจัดสรรประมาณยี่สิบกว่าหลัง ก็คงจะใช้เวลาหลายเดือน มังคุดก็เพิ่งจะออกลูก ยังไม่ทันจะได้เก็บมังคุดกินเลย ปลูกแบบบ้านๆไม่ค่อยได้ดูแล มังคุด <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ